รอเลยฮะ เรามารอยำไอ้นี่เลย เรียบร้อย <laughs> เอาละเอาละไปตั้งรับไปตั้งรับไปตั้งรับไป barricade อยู่ไหน
I'm coming!
Bomber โอเค barricade อยู่ไหนเนี่ยไอ้พวกวาง barricade หายไปไหนตอนเนี้ย อ้าวใครตกมาวะน่ะ รอดยากกว่าแล้วพวก Bomber bomb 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 อุ้ยเฮ้ย ยิงไปก่อนเว้ย แนวแตกแล้ว พวกนี้ โอ้บันยืนไว้ Bomber เคลียร์ Bomber Bomber อีกคนหนึ่ง Bomber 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 double bomber โอ้ยโอ้ย bomber bomber ตั้งรับไว้ตั้งรับไว้ตั้งรับไว้ ไปไงบ้างไปไงบ้างไปไงบ้าง เงียบแล้วเงียบแล้วตอนนี้เงียบแล้ว โอเค ว่าไงบ้างพวก ไม่รู้ใครยิงไปก่อน นายไปก็บอกแล้วเหรอไม่บอกเลย โอ้ย เรียบร้อย แม่งเงยเกลียดแบบนี้ว่ะ มี bomber หนึ่งตัวทางนี้ Bomber โดนเลย แบก <laughs> เราถือมีดแล้วกัน โอเค โอ้ย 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 เออ ไอ้บ้านี่ headshot ไอ้พวกคน ปิวต่อหน้าเลย ไอ้พวกคนญี่ปุ่นพิมพ์อะไรของมันวะน่ะ มันโกรธอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย hot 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 โอ้ hot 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 เลือดจะโอเคอยู่เลือดเราโอเคอยู่
Huh?
ตายไปซะ อีกคนนึงอ่ะพวกตรงนู้นอ่ะยิงไปสิ
Bruh.
โอ้โห อย่าเพิ่งไป Bomber สองคน มามันมากันแล้ว ปุ๊บขวาน
Nope.
โอ้โห เดี๋ยว มันดีเจ้าขนาดนั้นเลยเหรอ ค่อยๆเคลียร์ไปเอาลงไปแล้วอ่ะ แย่โอเค ทีมทุกคนกล่าวพร้อมหน้ากันแล้ว โอเค เราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว เราต้องรอให้นี่สร้างก่อนในกำลังสร้างอยู่เลย โอเคโอเคโอเคเตรียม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  เรารอโฟกัส Bomber อย่างเดียว
Hey.
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ถอยก่อน อุ้ย เคลียร์อยู่ แน่นอนฮะว่าไอ้ด้านบนมันไม่รอด น่ะโดนละ มันรอเป็นผู้เสียสละอยู่ฮะ มาแล้วผู้เสียสละ ตอนนี้เราได้ผู้เสียสละแล้วเหลือก็แค่เอาชีวิตรอดจากสิ่งนี้ให้ได้ เพื่ออะไรเนี่ย ไม่ตายไรเฟิลยิงมัน เออ เรือมาแล้ว เรือมาแล้วตั้งรับไปตั้งรับไว้ โอ้ระเบิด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  โอเคเราขึ้นได้แล้วเราขึ้นได้แล้ว โอเคเราปลอดภัย เร็วๆเรือเรือ เรายังไม่อยากตุยก่อนที่เรือจะออกเร็วเร็วโอเค เราชนะฮะ และเราก็ได้เงินเจ้